คุณพ่อเขาก็ธรรมดาของวัยก็จะมีความแบบแต่ว่า ผมเนี่ย เจอคุณหม่ำกับคุณมดเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นเลยนะ
อ๋อ
เคยดูหนังเรื่องผู้หญิงฆ่าใครจะแตะไหม
เคยค่ะ
ประมาณนั้นแหละคุณแม่จะไปนั่งเฝ้าคุณพ่ออยู่ที่โต๊ะสนุกแม่ใส่กิ๊กเลยนะ คุณแม่สวยมากใส่กิ๊กคุณหม่ำก็วัยรุ่นอายุ
อืม
กลมเป็นลงใช่ไหม
21 ก้มเป็นลงแต่อันนี้ก้มเป็นเลีย <laughs> ก้มเป็นเลีย
เรื่องอะไรที่ดื้อกับพ่อเรื่องอะไรอะ
ล่าสุดไอ้เป็ดกับห่านเนี่ย
ทำไมมันคือเรื่องคือ
ให้เงินน้าไปซื้อห่านมา
แล้วเอามาวางละ
ทำไมห่านมันคอสั้นมันบอกว่าห่านพันธุ์ผสม
อันนั้น
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่องเอ็มบุษราคัมนะคะในรายการอิหยังแว่ค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมาก เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยที่บ้านคุณพ่อมีตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือพี่ไมเคิลนั่นเอง วันนี้ก็เลยมานั่งคุยกับพี่ไมเคิลแล้วก็มีคนมาแจมอีก2คนนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีสีสัน
ผู้ไมเคิลผู้
คนเขาจดจำที่อ้าว
โอ้มาเก็บของก็จะกลับบ้านเขาแล้วครับ
เก็บของเก็บของ
ครับ
อ๋อโห
เก็บ
โอ้ อะไรของเขาวะ
มันมีอีกหลายอัน
อ๋อเหรอ
อุ้ยเก็บของคนเก็บของหน้าตาดีมากเลยนะ
แล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เขาไม่ถ่ายทำไมไม่มาเก็บล่ะครับ โอ้ตายแล
เขาอยากอ้อกกล้องด้วยไง
ว โอ้ เวรกรรมแท้ๆครับมันจะตามสบายได้ไงมันเดินมาเดินไปมันก็ต้องมองกันดิ
หลายซีนแล้วนะเนี่ย หลายซีนแล้วนะเนี่ย
โอ้ย เออ
เขาเรียกว่าหลายซีนแล้ว
เดี๋ยวพี่ภูไม่ได้เกิดนะ
ดี เจะโชคดีไปโอ้ย
ตัวนี้เขาเรียกว่าขโมย
ใครคะขโมยซีนน่ะเหรอ
ขโมยซีน
ทำไมถึงบางคนเรียกพุทำไมบางคนเรียกไมเคิลนะคะเอ็มงง
คือมันเริ่มต้นพูดถึงตอนเริ่มต้นดีกว่าตอนเริ่มต้นคือเราจะรู้กันเนี่ยอย่างรู้จักบอสรู้จัก คุณแม่เนี่ยตั้งแต่สมัยเราเป็นวัยรุ่น นะเจอกันที่มันจะเริ่มจุดแรกก็คือพูดต้องพูดอย่างนั้นผู้เนี่ย
ค่ะ
นะครับผู้กับผู้ต่อมาเลย
คือชื่อจริงๆคือชื่อพุ
ก็คือเล่นหนังน้ำพุครับเราดูหนังน้ำพุพอเราเข้ามาเขาก็เรียกเฮ้ยมึงเล่นคือคนติดยาเนาะเอาบอกผู้น้ำพุน้ำพุเนี่ย
อ๋อ
พอดีก็พอมาจะมาเจอบอสอยู่ที่โต๊ะสนุกสายใต้ก็บอกผู้เขาจะอันนั้นเขาเรียกว่าผู้กับผู้ย่าไปเลยบัดเนี่ยผู้ย่าไปเลยครับผม
อ๋อ ไม่แล้วนสินเข้ามาทำไมอะ
ฮะ
ไม่นั่นสิน
ประคอง
มานั่งประคองมุกให้เขาเวลา
ประคองประคอง
อันนี้คนมาเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
คนมาเดียวกันคนเศรษฐกิจกันเอง
ศรีสะเกษเหรอคะ
ใช่บ้านเดียวกัน
เราบ่ต้องแก้แยกกันกับเป็นคน
อ๋อ
ค่อยมาประคองเก็บมุกเก็บมุก
อ๋อแล้วอีหยังเฮ็ดให้พี่ภูมาอยู่นำป้าป๋า
ก็มันมีช่วงหนึ่งคือโควิดปิดตัวลง
ค่ะ
โควิดมาก็ทำให้แบบ ก็เอาพูดถึงวงการตลกดีกว่าวงการตลกซบเซาปิดไปทีละนิดทีละหน่อยนะก็เราก็งานก็ไม่ค่อยมีนะแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอบอสที่งานสมาคมตลกประเทศไทยนะบอสเพลินตนมันก็อยากให้ ก็อยากให้มาร่วมมาอยู่ด้วยอยากจะช่วยผมอะนะ
ก็เลยเรียกมาอยู่ด้วย
อยากจะช่วยเหลืออยากจะช่วยเป็นเหลือตน เพราะหน้าตาเขาเป็นตาเหลือตนบ่ละบัดเนี่ย
อืม อ่า น่าสงสาร
เออน่าสงสาร
สงสารเหลือตนไปว่าสงสาร
พ่อเขาจะเป็นอย่างนี้ก็จะมีอย่างนี้ตลอดนะพวกน้าคิดในใจนะ
นะ
พวกน้าคิดในใจว่าหลังจากไอ้ดุยนี่คือเป็นดาวที่โคจรมา
ดาวเด่นดาวเด่น
น่าจะเป็นดวงสุดท้ายแล้วล่ะน่าจะเป็นแบบ
ถ้า
เดี๋ยวค่อยว่าคนที่เราอยู่ก็ นี่แหละจะเป็นดวงสุดท้ายแล้วก็ยังมีดาวตัวนี้โคจรมาอีกนี่แหละ
อ๋อมาอีก
มาอีกมาอีกเขาจะมีอย่างนี้มาตลอดนะไม่รู้พ่อเป็น
คนดีๆไม่ค่อยมา
ถ้าพูดแบบภาษาสีเกว่าคนมีน้ำใจ
อืม
คุณพ่อเป็นคนมีน้ำใจน้ำใจคือมีน้ำใจให้แก่เพื่อนๆในวงการตลกนะฮะอยากจะช่วยเหลือ
เออ
ก็เลยได้ไปอยู่กับพ่อ
นี่ อะไรอยู่กับคุณพ่อคุณหม่ำเนี่ยครับนะ
อืมแล้วป้าป่าช่วยเหลืออะไรเขาบ้างอะทำอะไรทำอะไรทำอะไรคะคุณมาม
อะไรครับ
ตั้งนานไม่ถามเอ็มรู้ทำอะไรคอแห้งเหรอ
เดี๋ยว คอแห้งครับ
คุณพ่อเขาดื่มน้ำมรกต
โอ้
ดื่ม
อุ้ยดูดี
โอ
มรกต
ดูดีดูดี
้ดื่มน้ำมรกต
ดื่มมรกตดื่ม
น้ำมรกต
เออ
แล้วก็ทำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
เออ
ก็ดีนะคุณพ่ออยู่ที่ก็ดื่มมรกตก็ไม่ได้ไปที่ไหนก็ทำไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนก็คือปลอดภัย safety
เออ แล้วเมื่อก่อนเป็นไงอะเจ้าชู้ไหมพ่อ
คุณพ่อเขาก็ธรรมดาของวัยก็จะมีความแบบแต่ว่า ผมเนี่ยเจอคุณหม่ำกับคุณมดเนี่ยตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นเลยนะ
อ๋อ
เคยดูหนังเรื่องผู้หญิงฆ่าใครจะแตะไหม
เคยเคยค่ะ
ประมาณนั้นแหละคุณแม่จะไปนั่งเฝ้าคุณพ่ออยู่ที่โต๊ะสนุกแม่ใส่กิ๊กเลยนะ คุณแม่สวยมากใส่กิ๊กคุณหม่ำก็วัยรุ่นอายุ
อืม
ก้มเป็นลงเลย
21 ก้มเป็นลงแต่อันนี้ก้มเป็นเลีย <laughs> ก้มเป็นเลีย ก็คือ เห็นตั้งแต่นั้นก็คือความผูกพันกันการโต๊ะสนุกสายใต้สมัยก่อนก็จะมีศูนย์รวมของตลกแล้วก็นักร้องนะจะเป็นซอยบุปผาก็จะเป็นบ้านนัก
อืม
ลูกทุ่ง
ร้องบ้าน
ลูก
ลูกทุ่ง
ตลกลูกทุ่ง
ทุ่งวงลูกทุ่ง
ลูกทุ่งก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของศิลปินนะ
อืมแล้วพี่ภูเคยอยู่วงดนตรีมาก่อนไหมคะก่อนมาเป็นตลกอ่ะ
ไม่เคยเลยนะในสมัยก่อนเราจะแต่งชุดอาชีวะมาเนี่ยแต่คุณพ่อเขาเป็นสายลูกทุ่งแต่นี่มาอาศัยอาชีวะ
อาชีวะคือแบบช่างกลเทคโนอาชีวะอย่างนี้เหรอคะ
อยู่ไทยวิจิตรศิลป์อาชีวะ
อืม
พอจบมาก็แต่งก็ช่วงนั้นก็ปลายๆแล้วจะจบแล้วก็มาเข้ามาก็แต่งตัวใส่กางเกงยีนเสื้อขาวเข้ามาโต๊ะสนุกเห็นพ่อมาก็
แล้วเคยมีเรื่องกับใครไหมคะ
ไม่เคยเราเป็นคนลักษณะว่าเราจะสร้างความบันเทิงดีกว่าเรารู้ว่าถ้ากลุ่มไหนที่เขาแบบเฮลเฮลเนี่ยเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยแต่ถ้ากลุ่มถ้าเขากินเหล้ากันเนี่ยรู้สึกว่าแบบเก่าๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเราก็เดินเลี่ยงไปทาง
อืม
เออโอ้
เนี้ยออกไปต้อง
โหเย็นบอกกันไม่ได้
ไปหาร้านฮะ
อย่าอย่า ว่าเอาดีใส่เจ้าของพี่อยู่บอกว่าตีแท็กซี่พี่อยู่
เรื่องมันเป็นยังไง
แถวเตะแขกพี่อยู่
เรื่องมันยังไงอะ
เออเล่าให้เขาเล่าดีกว่า
อันนั้นมันคือไม่ใช่บางครั้งมันเราก็ผ่านไปไม่อยากให้เป็นตัวอย่างของเยาวชนนะทุกคนมันก็มีที่มาที่ไปนะแต่ว่าเรา
อย่าเอาดีใส่เจ้าของ
เล่าได้จะได้เป็นบทเรียนกับน้องๆไง
ก็ เป็นบทเรียนก็ คือมาก็มีแท็กซี่แหละแล้วบางครั้งเราก็ขึ้นแท็กซี่นะเราก็บอกว่าไปไหนเขาบอกไปทางนี้นะเขาไปเราบอกไปนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะเขาบอกว่าหุบปาก แท็กซี่บอกหุบปากเขาบอกงี้
ทำไมอะ
เขาบอกไม่รู้บอกกันงงหุบปากผมก็ว่าเตะบักไห้ซะแล้ว มึงจอดเลยมึงจอดเลยกูเตะไม่หันตัวกูจะลงนี่บอกมึงไม่ต้องไปสองกูลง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  ลงเลย
เออมันก็จะ
เขาลงเลยแล้วคือมันบอกว่าหุบปากแสดงว่ามึงก็ดูถูกผู้โดยสารดิ
เออ
มันบอกหุบปากแล้วบอกอันอ้ายไปถึงเนี่ยเลี้ยวซ้ายเด้อมันบอกว่าหุบปากมาสิ
ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเขาขับแท็กซี่อย่ามาสอนเขา
อาจจะมาสอนเขา
เออ
เขารู้แหละ
แต่คือเขาต้องพูดดีๆเถอะครับครับผมรู้แม่นบ่ล่ะต้องมีมารยาทแต่เขาก็บอกเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพ่อมานั่งทำไมอะ
ก็นั่งประคองไปงั้นแหละ
เออมาเขา
แล้วตั้งแต่เข้ามาอยู่กับพ่อเนี่ยมีคนอื่นอยู่กันเยอะแยะหลายๆคนเนี่ยรู้สึกอบอุ่นหัวใจไหมคะ
ก็อบอุ่นก็มาเจอคุณพ่อก็คนบ้านเดียวกันก็คือยโสศรีสะเกษก็คือ
ใกล้กัน
อย่างจริงๆรากเหง้าของคุณพ่อก็เป็นคนพ่อ
ศรีสะเกษใช่ไหม
ปู่เป็นคนศรีสะเกษนะว่ากันเนี่ยคือศรีสะเกษก็จะสำเนียงก็จะทางนี้นะก็จะพูดแต่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอกกินไปมากู้ตู้เย็น
ตอนนี้จะเป็นศิลปินในค่ายด้วย
นะ
เออ
ค่ายอะไรคะ
เนี่ย
ค่ายบังไฟเพเป็นนักร้อง
เพลง
โอ้โห
ชื่ออะไรตั้งชื่อให้ละ
ชื่อตั้งชื่อยัง
ชื่อแล้ว
ชื่อว่า
พุพัชราภา
แน่น
ผู้พัชราภาชื่อดีเนาะ
ว่าไปคิดอีหยัง มัน <coughs> ว่าพังคือน้ำสาง
เดี๋ยวค่อย
เนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีเขาจะว่า
อาจารย์สอสลิน
อาจารย์สอสระอิน
แล้วผมขออนุญาตเขาแล้วสนิทกัน
เป็นคนแต่ง
ใช่อาจารย์สอสลินแต่ง
คุณศิลป์นี่แหละเป็นคนแต่งเนี่ย
อย่าเพิ่งบอกสิอย่าเพิ่งบอกให้เขาทายกันนะใครมาเป็นสอสลินเนี่ยให้เขาทายกันบ้างดิไปเฉลยทำไมล่ะ
สอสระอินกับสอสระอินนะครับเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ บ้านเดียวกันครับ
อยู่อำเภอเบญจลักษ์แต่ก่อน
เป็นฉลากครับ
อยู่กับกะทะลักเนาะบ้านหยังบ้านโต๊ะบ้านหยัง
บ้านน้องห้างแต่ก่อนบ้านเสียวนะใกล้ๆบ้านเสียวนะ
บ้านเสียว แล้วคุณปู่ก็อยู่บ้านเสียวบ่
บอกอยู่บ้านหนองห้าง
บ้านหนองห้างนะครับ
หนองห้าง
กกเหงาของเราเนี่ยคืออยู่อุบลนะกกเราของกกเหงาของเรา
ก็น่าเสีย
บ้านทาบอบ้านนึงก่อนบ้านนึงก่อน
คืออยู่อุบล บ้านน้ำเที่ยงบ้านทลาดวงคำเหลาแซวแถว
บ้านน้ำเที่ยง
อ๋
อำเภอวารินเนี่ย
บ้านน้ำเที่ยงบ้าน
อ
บ้านน้ำเที่ยงบ้านทลาดบ้านกอกหัวหน้าบ้านยังแถววารินน่ะ
ท่าลาด วงคำเหลาเยอะมาก
อืม
บ่เยอะมาก
น่าจะเป็นปู่คนที่นั่น ปู่เทาคนที่นั่น
อ๋อ
ปู่เทาแล้วก็มาได้ย่าที่บ้านหนองหางที่ศรีสะเกษ
บ่แมนที่อุบลตัว
นะ ได้ที่อุบล
โอ้เดี๋ยวผมเกิดบ่ทันวะเจ้าคือหูเจ้าเกิดบ่ทัน
ไม่ทันแล้ว เขาเล่าให้ฟัง
โอ้บ่ มาได้อยู่เวทมาได้อยู่หนองห้างแม่น
อ๋อแสดงว่าตรง
มันอยู่ตรงห้าง
หย่อม ย่าตรงย่าตรงย่าตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไปกู มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยตบยุงครับตบยุง
อันนี้วงคำเหลานี่อันนี้ผมก็นามสกุลผู้ว่านะ
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลศรีเมือง
สีเมืองสีเมือง
เนี่ยชื่อเขาเนี่ยมึงชื่อยังก่อน
พรบรรจบศรีเมือง
พรบรรจบศรีเมือง
โอ้โหชื่อเพราะมากเลยอ่ะ
ไทยวิ
แต่บ้านอยู่ศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษ
แต่ว่าที่จริงแล้วต่อจากนี้ก็อยู่ศรีธัญญา
อยู่ศรีสะเกษ
สีธัญญา
แต่ก่อนนั้นเคยอยู่ศรีมหาโพธิ์มาแล้ว
สีมหาโพธิ์ใช่
ศรีมหาโพธิ์มาแล้ว
ศรีมาพ่ออยู่อุบลไหนอุบล
โอ้
อุบลอุบล
โอ้ย
โอ้
ผู้ใดหมอ
จน
เป็นผู้ใด
พระเอกพระเอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย เขาคุยกันอยู่ตายแล้ว ไป
ใครเนี่ยเฮ้ยทีมงาน
เดี๋ยวเจอเจ๊แดงนะ โอเค
อ๋อคือโซนนั้นน่ะนามสกุลวงคำเหลาเยอะ
ใช่
เยอะ
ใช่บ้านน้ำเที่ยงบ้านท่าลาดอุบลเลยวรินทร์ไป
แมนแมนแถวนี้แหละ
แต่คุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยเขาจะยโส
น่าจะมาจากฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นคือ
ฝั่งสปป
คาดการว่า
ใช่
ลาว
คาดการว่าปูเท่าสิร้อยคำไฟขนำโขงมาเนี่ย
น่าจะ
ปูเท่าวงคำเหลา
คำว่าวงไง
อะไรคือ character ที่ทำให้คนจำพี่ภูได้อะ
ก็แบบเป็น
มาม่ามาม่าเหรอ
ตอนอยู่คาราเป็ดอะมั้ง
ไม่ ก็คือ character เราก็คือชอบแบบแต่งตัวแบบไอ้เป็นผู้หญิงสกปรกอย่างเงี้ย
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงอะ โสโครก
น้องเอ็ม น้าภูมิใจมากเลยนะแต่
เรื่องไหน
ตั้งแต่พี่ผู้เข้ามาเนอะแต่ก่อนเขาบอกไอ้สินสกปรกไอ้สินสกปรก
ไอ้ดูได้ดูว่าสกปรกแล้ว
อันนี้เป็นไงอันนี้เป็นไง
ไอ้ดุยมาเขาดูดีขึ้นหน่อยพี่ผู้มาทีนี้โอ้โห
โอ้ มอบให้เลย
โอ้นะสินแบบดูดีขึ้นมาก
โสโครกโสโครกเลยตอนนี้
ดีขึ้นหลายดีขึ้นหลาย
เนี่ยแหละก็คือมาก็ได้คุณพ่อมาอยู่กับคุณพ่อแล้วก็มาอยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อ๋อพักที่นี่เลยเหรอ
พักที่นี่นะก็ไปอยู่ห้องออฟฟิศ นอนเฝ้าออฟฟิศนอนเฝ้าออฟฟิศแต่ก่อนก็เป็นที่นอนของผู้กำกับเอ็กที่กำกับไอแดงพระโขนง
อ๋อ อ๋อ เอาตอนนี้เขาได้ดีแล้วเขาไปไหนอะ
เขาไปเรียนต่อเมืองนอก
เป็นเจ้าของหอแล้วเป็นเจ้าของหอแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นเจ้าของหอแล้วครับ
หออะไรอะ
หอสวยละ อ้ำอีโง่
<laughs> เคยไปเที่ยวผู้หญิงกันนะนักศิลป์ไหมอะ
ไม่เคย เพราะว่า
อ๋ออ๋อคือพี่ภูไม่มีเรื่องแบบนี้เนาะ
คือตอนนี้มันเลยถามว่าถ้าวัยรุ่น
เมื่อก่อนสิเมื่อสมัยวัยรุ่น
สมัยก่อนเคยไอ้ศิลป์ไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะ มันเป็นตลกของคุณพ่อโดยตรงนะเป็น
อ๋อ
จริง
ตลกใน
เขาเข้าใจหนวดนะเหมื
สายภาพยนตร์เลยนะ
นักศิลป์ใช่ไหม
อนชาลีแชปปินอ่ะ
ๆอยากเอาแววแต่ก่อน อยากเอาแวว
ที่คิดว่าตลกไง
ใครให้ทำยังไง
บอกไอชาติว่าไงนะจะปั้นมึงไงนะ
มึงอยู่เฉยๆไอ้สิน เดี๋ยวพี่จะอาจจะปั้นมึงดังมึงเอาใส่หนวดชาลีเวลากูเถียงกันอีแววมึงก็ล้มอย่างเงี้ยกู
แค่นี้เอง
แค่นี้
character นี้แค่นี้
ไอ้นั้นก็เราก็ดีใจมากนะเขาบอกอะไรเราก็ไม่ดื้อไม่ดื้อเลยนะทำอะไรก็ทำหมดแหละ
อันนั้นเชื่อเขาแต่ตอนนี้มาอยู่กับหม่ำจกมกเชื่อหม่ำจกมกไหมไม่ดื้อเลยนะ
ก็เชื่อนะ อันนั้นมันนิสัยการส่วนตัวไม่เกี่ยวสิไม่เกี่ยวกับมุกถ้ามุกก็ต้องเชื่อแกแต่ว่าถ้าส่วนตัว
อ๋อ
มันมีเรื่องจะเล่าหลายอย่าง
เรื่องอะไรที่ดื้อกับพ่อเรื่องอะไรอะ
ล่าสุดไอ้เป็ดกับห่านเนี่ย
ทำไมมันคือเรื่องคือ
ให้เงินน้าไปซื้อห่านมา
แล้วเอามาวางละ
ทำไมหามันคอสั้น
เขาบอกว่าเป็นเป็ดทีนี้จนว่ามันคอสั้นนี่เป็นเทพแล้วนะไอ้น้าก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นมุกน้าก็เล่นมุกต่อเลย
เป็นเทพเป็นเทพ
แต่ว่าเอ้า
มันเป็นประเทศ
มันไม่ใช่เป็นห่านไม่เป็นห่าน
หัวหน้าเพิ่นเนี่ยมาหลายมือแล้วมันก็ซ่อมบอกให้ไอ้เนี่ยผู้ให้บักซิไปสืบเป็ดเทพไอ้ห่าน
จริงๆ
สื่อฮาน
มาห่านเพิ่นว่ากูเบิ่งมา3 มื้อ 4 มื้อกูมันแนมเนี่ยมันก็เป็ดเทพคักๆเพิ่นว่าแต่ว่าบักซิมันว่าผมก็คือกระซื้อห่านได้พี่ไม่เกินเพิ่นนะ ว่าก็เถียงว่า
มันบอกว่าห่านพันธุ์ผสม
อันนั้น
ห่านลูกครึ่งเพิ่นว่า
บอกอันนั้นผมเล่นมุกไอ้ผมบอกอันนั้นเล่นมุกนะคือ
ห่านลูกครึ่ง
ไม่รู้จริงๆ
น้าน่ะรู้แล้วพ่อน่ะไม่รู้จริงๆน้าก็เลยเล่นมุกต่อมันอาจจะเป็น
อืม พันผสม
พันธุ์ผสมมั้งก็โมโหทีนี้
ลูกครึ่ง
โมโหยังไง
หาว่าน้าไปยักยอกจากเป็ดราคาละ700เพิ่งไปยกซื้อห่านมาในราคา300น้าได้หน่อยๆแล้ว500 600น่ะมองน้าไปอย่างนั้นสิ
โอ้
อู้ชีวิตชัก
น้อยเพิ่นน้อยใจได้เพิ่นน้อยใจว่าไอ้ผู้เพิ่นว่าผมก็น้อยใจได้เพิ่นน่ะผมก็ไปซื้อห่านมาให้เพิ่นแน่เลยว่าเป็นเทพเพิ่นว่า
ไม่นี่แล้วไม่มั่นใจกับชีวิตกับพ่อแล้วล่ะ
ไม่ทางไหนเพิ่นน่ะครับเพิ่นบ่เชื่อมึงผมก็ว่ามึงก็อุ้มไปปศุสัตว์สิไปยื่นให้เพิ่นยืนยันว่านี่คือเป็นเป็ด
ต้อง
เอาเป็นห่าน
เอาอย่างนั้นจริงๆเหรอต้องเอาอย่างนั้นแต่ถ้าไม่เชื่อนะทีนี้ต้องหาหมอพรทิพย์แล้วเหรอไปตรวจ
เออ อืม
DNA เลยว่ามันเป็นหรือ
อ๋อ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ห่าน
แล้วอยู่กับพ่อมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
ก็ตั้งแต่เดือนสิงหา
สิงหาโอ้ยก็
ไงจริงๆก็คือความผูกพันก็มันมาตั้งแต่รากเหง้าของคำว่าตลกคาเฟ่เห็นคุณหม่ำมาตั้งแต่ยุคตั้งแต่เก้ายอดแล้วตั้งแต่ความเจริญเติบโตขึ้นจากเก้ายอดมาอยู่เทพโพงามนะเรายังแอบอิจฉาว่าบักฮานเนี่ยมันไปอยู่ตลกคณะใหญ่หรือนี่
บักฮาคือผู้ใดคะ
ก็คือบักกันนี่แหละบักกันเนี่ย
บักกะนี่คือผู้ใด
เราคิดอยู่ในใจไงบอกว่าบักฮานมันไปอยู่ตลกคณะใหญ่เราคณะเทพโพงามอุ้ย
อ๋อพูดถึงคุณหม่ำใช่ไหม
คือเพื่อนๆตลกแหละพูดถึงบอสเนี่ยคือเขาทุกคนก็มองอุ้ย ขึ้นไปก็คือกราฟชีวิตเขาก็ขึ้นไปขึ้นไปตลอดเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปไม่มีตกนะ
เอาอี ปากใหญ่มีทหาร
ก็ขึ้นไป ยอมรับว่า แล้วก็ไปออกทีวีอุ้ยบักมัมออกโทรทัศน์เหรอเว้ยกราฟิกชีวิตของเขาก็เติบโตไอ้เราก็จะแนมแนมนะ
มองมองมอง
แนมแนมแปลว่ากินแหนมอ๋อ
แปลว่ามองแปลว่ามองไม่กินแหนม
<laughs>
<laughs> อันนี้มุกมาจากพ่อเยอะเลยนะนี่คือกรรมพันธุ์
แล้วอ่ะไอ้ให้พูดถึงความน่ารักของพ่อหน่อยอ่ะ
ถ้าบอกอีสานก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่มีน้ำใจกับหมู่กับพวกกับญาติพี่น้องเนาะเอาเวลามาปะเจอพี่เจ้าน้องเต็มบ้านเต็มซองคือชอบทำกับข้าว
เออ อิ่มหนำสำราญกัน
อินน้ำสำราญชอบทำนู่นทำนี่กลัวเขาไม่ได้กินกลัวเขาไม่อิ่มเวลาไปเวิร์กพงเวิร์กพอยต์ก็สังเกตดูการที่เราเห็นตามคลิปต่างๆชอบทำกับข้าวและนั่งไม่เป็นสุขเดินไปนู่นเดินไปนี่ปรุงยัง
ชอบทำกับข้าว นี่ไงนี่ก็เดินอยู่เนี่ย
ทำเสร็จแล้วยังมึงจะเพิ่งใส่ที่ใส่อันนี้ก่อนแกจะเป็นคนที่
นี่มันเป็น character ที่ชัดมากนะคะใครก็ชอบพูดอันนี้
พิถีพิถันมาก จะประมาณนี้คือ
พิถีพิถันหรือเรื่องเยอะ
ทุกอย่างก็คืออาหารของเขาทุกอย่างก็ต้องมาจากเขาเลยต้องเขาเป็นคน present
อืม
ตั้งแต่หม้อหุงข้าวยังก๋วยจงก๋วยจั๊บทำนู่นทำนี่
ตั้งแต่พี่ภูเข้ามามีเรื่องอะไรขำๆบ้างไหมอะ
เรื่องสกปรกนี่เหรอมันก็ คือเรื่องสกปรกแต่ก่อน
เรื่องเดียวเหรอ
โอ้หลายเรื่องอยู่นะเรื่องสกปรก
อืม
สกปรกนี่สำคัญที่สุดเลย
อืม
คือน้ำ จะดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นแต่ก่อนก็มีพวกพ่อใช่ไหมเขาเรียกกบรัศมีของน้าอยู่ใช่ไหม ตอนนี้พ่อนี่ก็มาแล้ว น้าก็เปล่งขึ้นมาแบบ
โอ้เจริญเลยเจิดจรัสเลย
คือมันชัดเจน มันชัด มันชัด
แต่การเดินเราดูสง่านะแต่สายสิญจน์เดินไม่ค่อยสง่า
คนเตีย
อ๋อนี
ไม่เลย่
เดินอย่างนี้อ๋อ อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้
หนักมันหนัก
เป็น
ดูดีคนละแบบดูดีคนละแบบ
เขาไม่สบายเขาเป็นลิสดวง
หายแล้ว
<laughs> อ่ะเล่าเลยเล่าเลยอ่ะ
ลิสดวงนะ
พอแล้ว หายแล้วหายแล้ว
ไปรำคาญเป็นคนหงุดหงิดพอเป็นสะดวงหงุดหงิดถูกกันอะไรก็ไม่ถูกอกถูกชะตาเขาเลยเป็นคนที่แบบ
โอ้โห โอ้โห
กลายเป็นคนแบบหงุดหงิดแหละพอเราคนไม่สบายไง
เป็นไง
ไม่สบายแต่พอเขาเริ่มหายเขาเริ่มดีนะ
อารมณ์นี่มันเจ็บมากนะทรมานมากนะ
อารมณ์มันดีเริ่มซอฟ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะสิน
เวลาเดินแม้แต่เดิน จะหัวเราะอย่างนี้ถามพ่อเนี่ยจะหัวเราะมึงไม่ได้เลย
ชอบไปอำพี่แจ้งอ่ะแต่งเพลงอะไรให้พี่แจ้งนะ
ไอ้เลิฟตี้
แล้วลอง
ลองไงนะ
โปรดรับรู้ยอดชูเจ้าจงภูมิใจ รักเราเหนือกว่าใครเพราะชายรักชายหาไหนเปรียบปาน
นั่น
รักอุ่นตะลุน มันฉุดให้ใจชื่นบานยิ่งรักชายใครว่าเลิศนั้นยังไม่ทันถ้าเราหรอกน้อง
เนี่ยคือพวก
นักสินเขาชอบแต่งเพลงนะเพลงพี่ภูก็นักสินแต่งเหรอ
ใช่ เนี่ย แต่งเนี่ยแล้วไอ้เรื่องห่านกับเป็ดเขาก็แต่งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
มีเรื่องเล่าเก่าเป็นตำนานไปซื้อห่านมาให้คุณหม่ำเล่าที่ไรอดไม่ไหวต้องขำโทเอ๋ยคุณหม่ำไม่รู้ว่ากรรมอันใด
ดูนะ
ใช้ในศีลให้ไปซื้อห่านมา ในศีลก็ไปซื้อหามาให้ตาหม่ำเห็นห่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ คอท่านคอสั้นเกินไปห่านที่ไหนนี่มันเป็ดน้องมิกแล้วเล่าให้น้องมิกฟังน้องศิลป์เดี๋ยวนะน้องมิกจะใส่ดนตรีฮิปฮอปให้แต่ว่า
อืม เออ
มึงละ
รีมิก
เอาละ
ตั้งชื่อเพลงยังอะ
เอาห่านคอสั้นเป็ดคอยาวห่านคอสั้นทุกอย่างเลยล่ะ
ทำไมนามสกุลเชิญยิ้มอ่ะ
อ๋อก็คือสมัยก่อนคือไปอยู่กับพี่อยู่อาจารย์เป็ดเชิญยิ้ม
อ๋ออยู่กับลุงเป็ด
ก็เลยใช้เป็ดเชิญยิ้มหลังจากนั้นก็คือเขาเข้าออกอ่ะก็เลยให้แค่ยิ้มมา
ยังไม่ได้เชิญนะเนี่ย
อ๋อ ไม่มีเชิญ
เนี่ยเอาเองแล้วนะนี่แบบ
ผู้ยิ้ม
เสือกเลยล่ะเสือกยิ้มมาแหละแต่ว่าก็
ไม่ ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยยิ้ม
<laughs> อะไรนะเอาใหม่ที่ผู้อะไรนะ
ไม่ ผู้เสือกยิ้ม
ตอนนี้
จริง
ไม่ได้เชิญ
เปลี่ยนเนี่ยเอาตามบอสกันแล้วกันพุพัชราภาโอ้ยเขา
ๆไม่ได้เชิญ ผู้พัชราภา
คือจริงๆอ่ะใช้ไมเคิลเชิญยิ้มก็ได้แต่พอเราใช้ไมเคิลยิ้มมาตลอดก็เลยไมเคิลยิ้มไมเคิลยิ้มจริงๆพี่เป็ดเขาก็ไม่ว่าหรอกอาจารย์นกเขาก็ไม่ว่าเวลาออกจากคณะเนี่ยพี่อาจารย์เป็ดเขาไม่อยู่ด้วยไงมีเราคนเดียวที่อยู่ปั๊บ
ค่ะ อ๋อ อืม
แต่เราออกเนี่ยเข้ามาก็ออกอีกเข้ามาได้อยู่ได้
มามาไปไปมามาไปไป
ไปมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราอยู่กับ หนูคลองเตยอยู่กับ บัวทองอยู่กับหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
feel เราเป็น feel ของแอลกอฮอล์ชอบกินเหล้า
ค่ะ
แล้วเราไปเล่นตลกเราก็เจอเหล้าเราก็เล่นมุกเหล้าแต่เพื่อนที่ดูแลเราเขาก็สายควัน
อ๋อคนละสายกัน
คนละสายกันนะก็จะมีบ่นมีนู่นมีนี่มั่งเงี้ยนะว่ากำลังเราโดนว่าหน่อยเราก็น้อยใจ
อื
พอออกไปก็ขึ้นเรียกแท็กซี่ก็ปรับไปอยู่บ้านตั้งตลกคณะไมเคิลยิ้ม
ม แล้วไปเล่นที่ไหนอะคะพอไป
ใน
ไปเล่น
ต่างจังหวัด
ที่เล็ก
<laughs> จะงาน
หมูกระทะคาเฟ่เล็กๆอ๋อ
ๆ แต่ก่อนไม่มีหมูกระทะกับสวนอาหารเล็กๆคาเฟ่เล็กๆเนี่ยเวลาเราตกงานเนี่ย
จริงจริงจริงอ่ะ
เราตกงานเราไปนครหลวงโต๊ะสนุกนครหลวงจะเจอเลยอ่ะเจอ
แค่ ไปสายใต้สายใต้เก่าเนอะไปโต๊ะสนุกก็เจอละ
แมน เจอรถจอดเป็นแถวแถวนึงเฮ้ยมึงอยู่คณะไหนวะมึงเล่นอีสานได้บ่ได้ครับได้ครับมาเหมือนกูได้สามกูมีสามงานแล้วเอ้าจะสักมีคนบอกเฮ้ยมึงไปแทนอีกที่นึงเป็นสี่งานคือเวลาเข้าไปตลก
เดี๋ยวโดนหน้าอีก
ฟังหวยหลายเทือนเอ้า
<laughs> เพราะทุกคนถ้าเป็นแบบกล้าแสดงออกจะไม่เป็นตลกนะถ้าเดินกันไปก็มีงานตลกแล้วในสมัยนั้นนะ
ก็คือเท่ากับว่าตอนนี้พี่ภูเนี่ยก็คืออยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่บ้านพ่อเลยตอนนี้
ใช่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 
หลักๆเลย
ใช่ใช่ก็
แล้วมีผลงานอะไรไหมคะตอนนี้อยากฝากผลงานไหม
ผลงานตอนนี้ก็มีนั่นแหละก็คือไปคุณพ่อก็ ให้ได้มีโอกาสไปออกโจ๊กตัดโจ๊ก
ค่ะ
โจ๊กตัดโจ๊กนะ ก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ทำไออยู่บ้านนอกไปอยู่บ้านนอกแล้วก็ทำ TikTok ทำ YouTube
ไม่แล้วนสินเป็นไงบ้างนสินมีผลงานอยากฝากด้วยไหม
ก็ ฝากว่าติดตามเพลงของพี่พุพัชราภาด้วยนะครับผลงานเพลงแค่แทงข้างหลังบั้งไฟฟาร์มโอ้ยบั้งไฟฟิล์ม บั้งไฟฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่เอาโทษโทษ
ของไฟฟิล์ม
ตัวนั้นไก่ร้านไก่ชนบั้งไฟฟิล์มโอ้บั้งไฟบั้งไฟเพลงบั้งไฟเพลง
ไปเพลย์
บั้งไฟเพลงนะครับโทษโทษโทษบั้งไฟเพลงนะครับ
ตอนนี้ก็
เออ
จะขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
เออ
พอดีเอาเพื่อนไปไว้ที่บ้าน
เออ
ก็อยากจะเอาเขาขึ้นมาก็อาจจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆประมาณวันที่1
เดี๋ยว
ธันวา
ของมันมัม
1 ธันวา1 ธันวา
ประมาณ1 ธันวา
ใกล้ๆกับตึกล็อกการ์เด้นไม่ใช่กรีนการ์เด้น
กรีนการ์เด้นนะคะ
ทางไปสู่วัดไผ่เขียว
โอเคสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของพี่พุหรือว่าพี่ไมเคิลนะคะพี่ไมเคิลยิ้มหรือพี่พุพัชราภา
ภูพัชราภา
ต่อไปก็เรียกพุพัชราภาเพราะเราเป็นคนเราควรออกจะหน้าหวานหน่อย
สามารถ
ไม่อะไรเหม็นไหมน้องเอ็ม มีไหมคือพูดแบบ
โอ้ยบอกมึงก็
ไม่มี
ไม่
บอกกูคือแบบฮานะกูบอกเป็นนั่นดอก
ไม่มีแต่แมลงวันเนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดเลยก่อนไปหนึ่งคำถามหลายคนอยากรู้มาม่ามาม่าคืออะไรคะ
คือสมัยก่อนมันเป็นตลกมันก็จะมีนกแลกำลังดังนกแลก็เอามาเล่นอย่างเงี้ยคือมุกเขาไม่อยากเล่นเขาไม่เล่นกันหรอกแต่ผมเอามาเล่นอย่างเงี้ยเอามาเล่นก็คือแบบมันหน้าไม่ให้อย่างเงี้ยพอมาก็มาไม่มีมุกมากับมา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 1 บวก 1ก็ได้แค่2 2 บวก 2คือมามุกเนี่ยก็มันมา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 คือเล่นแต่มุกเดิมๆอ่ะ
ก็เท่ากับว่าเป็นมุกจดจำนะเป็นภาพจำนะ
มุกจดจำพอเจอกับโอ้ยนะโอ้ยนะพอเราเจอแขกคอยมาคือเราโอ้ยนะโอ้ยนะประมาณเนี้ยคือมันเป็นเอกลักษณ์
หลังๆมาก็แดกแต่มาตลอดช่วงหลังนะ
ใครเจอหน้ากับมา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 ก็คือมันเป็น เอกลักษณ์สมัยที่เราเล่นตลกยุคต้นๆยุคแรกๆ
ค่ะ เอาเป็นว่า หลายๆคนก็รู้แล้วนะว่าพี่ไมเคิลหรือพี่พุเนี่ย
พุพัชราภา
พี่พุพัชราภาเนี่ย
เจ้าของซิงเกิลอัลบั้มใหม่ก็คือเพลงแทง
เจ้าของซิงเกิลด้วยเหรอ
แค่แทงข้างหลัง
แค่แทงข้างหลังอยู่บนสังกัดบริษัทบั้งไฟเพลง
ครับผม เพล
อ่ฝากติดตามได้เลยนะ
ครับ
ครับผม
คะใครที่อยากจะอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวในอนาคตก็สามารถรอ
1 ธันวาเป็นต้นไปที่ซอยวัดไผ่เขียว
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe นะคะ EP หน้าเราจะพาณสินกับพี่แจ้งกลับมาอีกครั้งเราจะพาเขาไปเจอขวัญใจของเขาเป็นขวัญใจสายหมัดหนักไม่บอกไม่บอก
เขาทราย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่อยากบอกเซอร์ไพรส์เอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์แล้วกัน
อุ้ย งานมวยนะชอบมาก
เตรียมชุดด้วย
เขาเคยเอาเรื่องเขาเคยเอาโครงเรื่องของน้อง
ไอ้น้องเอ็มพูดหน่อยเดี๋ยวก่อนเอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พูดก่อนน้องเอ็มเอาเดี๋ยวก็ได้หยุดก่อน
โอเคโอเคไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรื่องจะยาวอ่ะบ๊าย
เอา
โครงเรื่องนี้เคยเอาทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วนะ
บายค่ะเดี๋ยว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ แต่มีคนเคยพูดกับเอ็มนะว่าจริงๆแล้วอะ
เออ
รากเหง้าเอ็มอาจจะเป็นคนจีนก็ได้เพราะว่านามสกุลวอง
เออวอง
วองวองคำ from ลาว
เหลา
เออเออ
วองคำเหลา
คำ ความเหลา
เออเออ
ก็เลยเป็นวงคำเหลาวงคำลาวเอ็มก็ว่าอาจจะใช่ก็ได้
เออใช่ใช่ เออเออใช่ใช่ใช่
คือรากเหง้าของวงคำเหลาอาจจะเป็นคนลาวจริงๆก็ได้
เออ เออ
อืม
ก็รากเหง้านี่ก็อาจจะปู่ย่าอาจจะเป็นเจ้าเมืองก็ได้
อ๋อก็เลยชื่อสีเมืองนามสกุลสีเมือง
เนี่ย คัลเลอร์ซิตี้
อะไรก็ซิตี้
คัลเลอร์สีเมืองสีเมืองนะครับ
โอ้
ไอ้น้ำกินข่อยหาย